ไปยืนอยู่หน้าปั๊มแล้วทำอย่างนี้นะ
ว่ามันไม่ใช่นี่เรา
ไปเต้นเหรอ เต้น
เขาเรียกอะไรปะ
ไม่ตัวเป้าลม
เป็นตุ๊กตาเป่าลม
เออ
อะไร
ฟังก่อนสิ
โอ้โหฮ่ามึงจับไว้เลยนี่
อะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอา
เอาไว้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
นี่
ฮะ
กัดเพื่อนกู
เฮ้ยโอ้ย
ตุ๊กแก
ตุ๊กแกไหน
เนี่ยตุ๊กแกเนี่ย
กางเกง
เอาเฮ้อมีข้างหน้าอีกตัวนึง
เฮ้ย นี่ตุ๊กกู
กูต้องกูไม่ใช่
เออ
แฟนคลับเขาซื้อให้
เหรอ
อืมไม่ใส่แต่ก็โพสต์น้อยใจ
<laughs> ดีดีดี
เรื่อง กูอยากจะซื้อให้แฟนคลับบ้างจังเลยชีวิตกูเนี่ย
ไปเลย
แต่ถ้าไม่ใส่ให้กูนะกูจะโพสต์บ้างเดี๋ยวก่อน
จะโพสต์ว่าอะไร
น้อยใจจังเลยซื้อให้ก็ไม่เอา มึงดูสภาพกูเลยซื้อมาแต่ละอย่าง ให้วันดีคืนดีมีจีสติงมาด้วย
เฮ้ยแต่ใส่แล้วมึงดูแมนมากเลยนะ
จริงปะ เฮ้ยแฟนคลับเคยซื้อจีสติงมาให้ใส่เล่นเป็นผู้หญิง
เหรอ
ใส่ไม่ได้อาย
ทำไมอ่ะ
ก็เลยให้แก้วใส่
แล้วใส่เป็นเปล่า
อืม
โอ้วันนั้นร้องลั่นบ้านเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่พ่ายเขาเอาข้างหลังไว้ข้างหน้า มันก็ลังสิบาทไปหมดเลยเต้า
อ๋ออีที่ข้างหลังมันจะไว้ใช้เส้นเดียวอะนะ
เอามันเส้นเดียวไง
เรื่องเอาไว้ข้างหน้า
อืมข้างหน้า
โอ้
อีแก้วนี่ยิ้มสยามเลย
กูไม่เชื่อมึงคนหรอกมึงต้องถ่ายมาให้กูดู
เอ้ยเดี๋ยวว่างๆนะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาฟังก่อน
เออกูรู้แล้วทอดเถอะ
เอาเอา
ทอดไป
เออ
มึงไม่ต้องห่วงหรอก กูอยากกินชาเย็นว่ะ
ไหน
นู่นอยู่ร้านนู่น
เออ
วู้น่ะ
เออ เดี๋ยวก็ยาก
โอ้
โอ้โห
กินเหมือนกัน
ทางปากใต้
อร่อยอร่อยไม่นี่นี่
เฮ้ย จะฟังก่อนสิ
อะไร โอ้โหฮ่ามึงจับไว้เลยนี่
อะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอา
เอาไว้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
นี่
ฮะ
กัดเพื่อนกู
เฮ้ย โอ้ย
ตุ๊กแก
ตุ๊กแกไหน
เนี่ยตุ๊กแกเนี่ย
กางเกง
เอาเฮ้อมีข้างหน้าอีกตัวนึง
เฮ้ย นี่ตุ๊กกู
โอ้ตุ๊กกูข้างหลังนี่สีดำข้างหน้านี่ตุ๊กแกเผือก
เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว มึงจับไปสิปะโถ
มีอีกตัว
นะ เฮ้ยอะไรอะตุ๊กแกเหรอ
แม่งอาปากใส่กูด้วย
อันนั้นไอ้เพ่น
เพลงไหนแล้ว
ไอ้เพ่นพลาดน่ะ
ทอดอย่างมึงทอดอย่างเรา
เออเออเดี๋ยว
กูดึงให้ปะ
ไม่
กูทอดให้ไหม
ไม่ต้องนี่มึงจับนี่
กูทอดให้เออ
อย่า
รู้มาก มีเพื่อนรู้มากนี่ปวดหัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
กัดแม่ง
เฮ้ย เฮ้ยปะโถ
กัดตรงเดชเดี๋ยวตุ๊กแกมันงับสวนนะ
เป็นไรแล้ว
มึงกัดย่างนะต้องมึงต้องไปกินน้ำสามโอ่งนะ
โอ้ตามอง
มึงจะนี่นี่คนโบราณนี่ว่า
ไอ้นี่ดื้อจังไม่ค่อยจะลงด้วย
เออเอาค่อยๆลาดเดี๋ยวมันก็ลง
นี่อะไรวะ
ไม่ใช่อื้อ
เอาเอา
ปิดไว้ปิดไว้
เอาเอา
มึงเต้นอย่างแล้ว
เออนี่ไม่โอ้โหไม่ระวังเลยเนี่ย
เป็นเจ้านี่นะปวดหัวมีหลายอย่าง
เอา
อะไรทำไม
ไม่ใช่
หลายรอบแล้ว
เฮ้ย
เออ ไอ้เจ้าพี่เอาเอาเอาขอโทษเออโอ้ยกูโอ้ยแล้ว โอ้ยแล้วโอ้ยอีกไม่คือ
โอ้โหเพิ่งไปเตะบอลมามันก็ เอาเอา
กูเนี่ยมองหน้ากูไงไม่ได้หรอก
นี่ดูสีก่อน
เออ
ได้ไหมเนี่ย
อะไรอะไรไม่มี
เอา
อาใส่เข็มขัดด้วย
เอา เดี๋ยว
เข็มขัดเข็มขัด
ได้ยังไงเลยเนี่ย
เออมันก็คาดไปเถอะอันนี้อีกอย่างหนึ่งใส่หัว
ยังไง
ใส่หัว ใส่หัว
อ้าวกูก็ใส่หัวอยู่เนี่ย
กูให้ใส่หัวไม่ใช่ใส่หัว
อ้าว
ให้ใส่เป็นบังเลย
พูดไม่รู้เรื่องน่ะ
ใส่ดีๆระวังมึงใส่ชุดคนเป็นโรคกันระวังติดนะกูบอกนะ
เขาเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง
จะดุ้งอีก
อ้าวได้ไหม
แม่ตั้งง่า มึงนี่น่าไปยืนอยู่หน้าปั๊มแล้วทำอย่างนี้นะ
ว่ามันไม่ใช่นี่เอา
ไปเต้นเหรอ เต้น
เขาเรียกอะไรวะ
ให้ตัวเป้าลม
เป็นตุ๊กตาเป่าลม
อ่ะ
เออ
อ่ะ
เอามึงเปลี่ยนเลย
บางบางแต่กูทอด
เออ
อันนี้ดีนะกูอาย